สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคครับผมน่าจะได้ยินแล้วนะครับ โอเคครับผมเข้าในเรื่องเลยดีกว่า ได้ยินเสียงแล้วครับผม โอเคครับวันนี้เรียนเรื่อง superstition นะครับ superstition ก็คือเรื่องโชคชะตา เรื่องโชคลางเรื่องไสยศาสตร์นะครับ เป็นหัวข้อที่ สองจุดหก เขาบอกว่า situations นะครับนะสถานการณ์ต่างๆนั้น ข้อ หนึ่ง เอ ให้ use the verb in the list to complete the phrases นะครับ ก็คือให้ใช้คำกริยาที่ให้ไว้ใน list ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะทำวลีต่างๆให้สมบูรณ์ ตามภาพนะครับผมภาพแรกนี้นะครับ เดินชนกระจก คอยใช้คำกริยา เราก็นำเอาคำกริยาคำว่า break มาต่อหน้าคำว่า a mirror นะครับ a mirror break a mirror ก็คือเดินชนกระจกแตกนั่นเองนะครับ มันเป็นเรื่องโชคชะตาราศีนะครับนะโชคชะตาโชคลางต่างๆ ดังนั้นการที่เดินชนกระจกแตกนะครับนะในประเทศฝรั่งเขาก็ถือว่าเป็นโชคร้ายนะครับ ภาพที่สองนะครับผมก็เอาคำกริยาคำว่า walk นะครับมาเติมลงไป ก็จะได้เป็นประโยคว่า walk under a ladder นะครับ ก็คือเดินใต้บันไดนะครับ ลอดบันไดนั่นเอง โดยเฉพาะใส่เครื่องรางของขลังนี่คนไทยเขาจะถือนะครับนะ ในการลอดบันได ส่วนภาพที่สามนะครับ มีประโยคว่า a spider web นะครับ spider's web แปลว่าใยแมงมุมนะครับ ก็เติมคำกริยาคำว่า destroy ลงไป destroy a spider's web ก็คือทำลายใยแมงมุมนั่นเองนะครับ ภาพต่อไปนะครับมีประโยคว่า umbrella indoors นะครับ แล้วก็ใส่คำกริยาคำว่า open เข้าไปนะครับ open an umbrella indoor ก็คือเปิดประตู เอ้ยไม่ใช่ประตูโทษทีครับ ใจลอย indoor แปลว่าในร่มนะครับนะกางร่มนะครับนะไม่ใช่เปิดร่มกางร่ม ในที่ร่มก็คือกางร่มในห้องในบ้านนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้าครับผมเขามีประโยคอยู่ว่า black cat walk by ก็ใส่คำว่า see เข้าไปนะครับ see a black cat walk by ก็คือเห็นแมวสีดำกระโดดตัดหน้านะครับนะแปลว่าอย่างนั้นเลยจะได้เห็นภาพชัดเจน ภาพต่อไปนะครับคือ a knife as a present นะครับ ก็ใส่คำว่า get นะครับ get a knife as a present แปลว่าได้รับมีดนะครับเป็นของขวัญ ข้อที่ เจ็ด นะครับผมมีประโยคอยู่ว่า a button in the wrong hole ก็ใส่คำว่า put เข้าไปนะครับ put a button in a wrong the wrong hole แปลว่าติดกระดุมผิดเม็ดนะครับนะ ต่อไปนะครับผมมีคำว่า on a shadow ให้ใส่คำกริยาคำว่า step นะครับ step on a shadow นะครับ แปลเข้าใจง่ายก็คือเหยียบเงาตัวเองนะครับนะข้อที่ เก้า ก็สุดท้ายนะครับ มีคำว่า shoes on a table ก็คือ put นะครับ ใส่คำว่า put เข้าไป put shoes on the table ก็คือนำรองเท้าขึ้นไปวางไว้บนโต๊ะ ซึ่งปกติรองเท้าก็ถือว่าเป็นของต่ำนะครับนะ เอาไว้ไว้บนโต๊ะ หรือเอาไปวางหัวรถอะไรทำนองนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ ดังนั้นเรามาดูคำสั่งที่ สอง กันนะครับเขาบอกว่าให้ read the definition นะครับ ให้อ่านคำนิยาม แล้วก็ do you believe in superstitions คุณเป็นคนเชื่อในโชคลางเหล่านี้หรือเปล่านะครับ Have any of situation in example one A ever happened to you? เคยมีเหตุการณ์ไหมที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้ทั้ง เก้า เหตุการณ์นะครับ ได้เกิดขึ้นกับคุณในชีวิตความเป็นจริง Did something bad happen afterwards? แล้วหลังจากนั้นนะครับ มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ เพราะมันเป็นลางร้ายนะครับนะทั้ง เก้า อย่างที่พูดมาข้างต้น ให้ tell the class ให้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในห้องเรียน เขาบอกว่าคำว่า superstition นะครับนะแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่ง แปลว่านะครับเป็นคำนามนะครับ แปลว่า a belief แปลว่าความเชื่อ which ซึ่ง is not based on fact ซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงนะครับนะคำว่าโชคลางลางร้ายต่างๆนี่ but แต่ว่า has a connection with all the idea แต่มันสืบเนื่องติดต่อสัมพันธ์กับความคิดหรือว่าความเล่าความคิดหรือสิ่งที่เล่าต่อกันมานะครับในเก่าก่อน หรือเป็นมายากลหรือเป็นกลวิเศษ หรือเป็นกลลวงนะครับนะให้คนกลัวต่างๆนะครับ อันนั้นคือขอให้ความหมายของคำว่า superstition นะครับ หรือว่าโชคลาง ดังนั้นถ้าคนไทยเราพูดกันก็คือไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับนะคนไทยจะพูดอย่างนั้น ทีนี้มาตอบคำถามก็บอกว่าคุณเคยเจอโชคร้ายหรือเคยกระทำเหตุการณ์ทั้ง เก้า อย่างที่พูดมาข้างต้นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า และมีผลร้ายอะไรติดตามมาบ้างนะครับ ตัวอย่างก็คือ yes นะครับ ฉันเคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นมาก็คือ I am very superstitious นะครับ ฉันเป็นคนเชื่อเรื่องโชคลาง One day นะครับในวันหนึ่ง I opened an umbrella indoors นะครับฉันกางร่มในในบ้านในห้องในในเรือนนะครับ Later that night หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา while I was sleeping ในขณะที่ฉันกำลังนอนหลับอยู่นั้น it started to rain very heavily ฝนก็เริ่มตกหนักทันทีเลย and rain started to leak in through some cracks in my bedroom ceiling และแล้วนะครับฝนก็เริ่มซึมเข้ามานะครับผมในรอยแยกที่เพดานในห้องนอนนะครับ พอตื่นขึ้นมาในตอนเช้านะครับ in the morning I woke up I woke up to find the room flood ตกลงเจอผลปรากฏว่าน้ำท่วมในห้องนอนจริง ๆ นะครับนะ and my guitar floating in the water และก็หันไปดูกีตาร์ลอยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่แล้วนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น อันนี้คือตัวอย่างนะครับนะที่ว่าเจอโชคลางนะทั้ง เก้า อย่างนั้นที่ทำลงไปนะครับนะเล่าให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็นักเรียนก็สามารถนำไปประยุกต์นะครับ ใช้คำศัพท์ลองเล่าสิ่งที่ตัวเองเคยประสบพบเจอมาหรือเปล่า หรือถ้าเราไม่เชื่อในโชคลาง เราก็ตอบว่าเราไม่เชื่อในโชคลางนะครับ แล้วก็เคยทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ลองเขียนดูนะครับนะ เพื่อส่งให้อาจารย์ประจำวิชานำไปตรวจนะครับ เมื่อกี้คำศัพท์นะครับนะ bad luck นะครับ luck แปลว่าโชคนะครับ bad แปลว่าเลวโชคโชคเลวก็คือโชคร้ายนั่นเองนะครับ touch wood นะครับนะเป็นสำนวน touch แปลว่าแตะแปลว่าสัมผัส wood แปลว่าไม้แปลว่าแปลว่าไม้นะครับ แต่แปลจริง ๆ แล้วก็คือเคาะโต๊ะนะครับเคาะโต๊ะในธรรมเนียมฝรั่งนั่นก็หมายถึงเขาต้องการเป็นความเชื่อนะครับ ต้องการให้สิ่งดีๆนะครับ ยังคงอยู่กับตัวเอง ด้วยการเคาะโต๊ะนะครับ In good company นะครับไม่ได้แปลว่าอยู่ในบริษัทที่ดีนะครับ แต่หมายถึงว่าคนอื่นๆเขาก็มีปัญหาเหมือนกับเรานะครับนะเป็นสำนวนนะครับนะ In good company เนี่ย company นอกจากการแปลว่าบริษัทแล้วแปลว่าคณะแปลว่าหมู่นะครับล็อกก็คือล็อกนั่นเองนะครับ break นะครับก็คือแปลว่าแตกนะครับ แปลว่าหยุด pop open นะครับ pop open นะครับ pop เนี่ยมันแปลว่าพองขึ้นนะครับนะ open แปลว่าเปิดในที่นี้หมายถึงว่าร่มมันกางออกมานะครับนะ ใช้สำนวนว่า pop open นะครับ panic นะครับนะได้ยินกันบ่อยนะครับ ก็แปลว่าตกใจกลัวนะครับ ตื่นตระหนกตกใจ display หมายถึงว่าสิ่งสิ่งต่างๆ ที่เขานำแสดงไว้เพื่อขายเพื่อให้คนเห็นเด่นชัดนะครับเขาเรียกว่า display get soaked นะครับ แปลว่าเปียกโชก เปียกปอน เปียกชุ่มนะครับ Take notice ก็คือแปลว่าสังเกตนั่นเองนะครับ Break ก็คือ break ก็คือหยุด คล้ายๆกับคำว่า break ตัวข้างบนนะครับนะแต่ break นี้เป็นคำกริยานะครับ break ตัวนี้ก็น่าจะเป็นคำนามนะครับนะ Stitch นะครับผมแปลว่าเข็มจำนวนเข็มนะครับ เช่นโดนเย็บไปห้าเข็มก็ five stitch นะครับ หรือเป็นตะเข็บ Coincidence นะครับ coincidence นะครับ แปลว่าเหตุบังเอิญนะครับผม ดังนั้นเรามาดูในเนื้อเรื่องกันนะครับผมเนื้อเรื่องเขาบอกว่า Are you a believer? Are you a believer? หัวเรื่องในที่นี่หมายถึงว่าคุณเป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆหรือเปล่านะครับนะ เรื่องโชคเรื่องลาง เหมือนที่คุณครูพูดไปบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ดังนั้นคุณเป็นคนที่เชื่ออะไรได้ง่ายหรือเปล่ามาดูเนื้อเรื่องกันครับ เนื้อเรื่องเขาบอกว่า Do you believe that if you break a mirror คุณเชื่อหรือเปล่าถ้าหากว่าคุณเดินชนกระจกแตกนะครับ หรือทำให้กระจกแตกนั้น you will have seven years bad luck นะครับเขาบอกว่าคุณจะต้องประสบกับโชคร้ายยาวนานถึง เจ็ด ปีเลยนะครับนะ Or that you should touch wood to stop bad things from happening นะครับ หรือเขาบอกว่าวิธีแก้นะครับนะให้เคาะโต๊ะนะครับนะ ให้เคาะโต๊ะเคาะโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะหยุดสิ่งสิ่งชั่วร้ายอันนั้นนะครับ จากที่ได้เกิดขึ้น If you do, you're in good company นะครับ ถ้าเกิดคุณทำนะครับ คุณก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ คือจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละนะครับ ก็คือเกิดเหตุการณ์ไม่ดีนั้นให้มันหยุดชะงักซะนะครับนะ Many people believe in superstition นะครับนะผู้คนหลายหลายคนนั้นเชื่อในโชคชะตาราศีนะครับ ในโชคลางต่างๆ We ask our readers to tell us about their experience. ดังนั้นนะครับนี่คือผู้เขียนนะครับ บอกว่าเรามาถามผู้อ่านกันเถอะว่าแต่ละคนนั้นมีประสบการณ์อย่างไรบ้าง มาดูประสบการณ์จากผู้อ่านกันนะครับผมคนแรกก็คือบ๊อบนะครับบ๊อบบอกว่า I broke a mirror when I was unpacking on holiday. คนแรกก็บอกว่าได้ชนกระจกแตกเหมือนกันนะครับนะ ตอนที่ฉันกำลังนั่งแกะของขวัญในวันหยุดนะครับ นั่งแกะของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ unpack เนี่ยแปลว่าแกะออกมานะครับ ถ้าแพ็คแปลว่าแพ็คจัดให้เรียบร้อยแล้ว ถ้า unpack ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพ็คนะครับ แต่แปลว่าแกะของที่แพ็คไว้แล้วนะครับกำลังนั่งแกะของอยู่ อยู่ๆก็เดินไปชนเอากระจกหรือทำกระจกแตก สวัสดีคุณเอนะครับผม บอกว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทาย ไปต่อนะครับ I didn't worry about it and just clean up the part the pieces then. แต่ฉันก็ไม่ได้ worry อะไรเลยเกี่ยวกับการที่ทำกระจกแตกนะครับ เพราะว่าฉันก็ได้ทำความสะอาดชิ้นส่วนเหล่านั้นนะครับ เศษเศษแก้วเหล่านั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ I lose my wallet แต่นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับกระเป๋าตังก็หาย แต่ไม่ได้บอกนะครับนะ ว่าในกระเป๋าตังนั้นมีเงินอยู่กี่บาทกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านนะครับ <laughs> Got food poisoning นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปกินอาหารเป็นพิษขึ้นมาอีกนะครับนะ And lock myself out of the chalet นะครับ แล้วก็เข้าไปพักในบ้านหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกประตูออกไม่ได้อีกต่างหาก นี่ไม่รู้เพราะโชคร้ายหรือเปล่า หรือมันจะประสบเข้ากันกับเหตุการณ์นั้นพอดีก็แล้วแต่คิดนะครับนะ What a great start to my break นะครับ ก็เลยอุทานออกมาว่านะครับ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอะไรเช่นนั้นนะครับ เป็นการประชดประชันนะครับนะ <laughs> มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอะไรเช่นนั้นของฉันนะครับ I haven't had my I haven't had any luck since either. และหลังจากนั้นฉันก็ไม่ได้ประสบโชคดีอะไรเลยนะครับ I just can't imagine six more years of this bad luck และฉันก็ไม่ไม่คิดเลยว่าอีก หก ปีข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะเขาบอกว่าทำกระจกแตกครั้งเดียวนี่โชคร้ายไปถึง เจ็ด ปีนะครับ เขาก็เลยไม่ไม่คิดนะครับว่าอีก หก ปีข้างหน้านั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง I haven't looked in a mirror since then. No wonder. แต่เขาก็เชื่อนะครับ หลังจากนั้นเขาไม่ดูกระจกอีกเลยนะครับนะ เพราะเขาคิดว่ามัน no wonder นะครับ เพราะมันก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเลย ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ ร้ายๆตามมาตามที่เขาบอกว่าจริง ๆ นะครับนะ จากบ๊อบ นี่คือสำนวนการแปลของครูพี่นันนะครับ เพราะว่าสำนวนการแปลของแต่ละคนนั้นความจริงคุณครูจะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ แต่เพื่อที่จะประหยัดเวลานะครับ โดยเฉพาะถ้านักเรียนอยากที่จะแปลทุกคำศัพท์นักเรียนก็ถ้าเกิดไลฟ์สดเสร็จนะครับนะหยุดคลิป แล้วก็ย้อนฟังดูแล้วก็จะรู้นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นม .หก แล้วว่าคำศัพท์ไหนแปลว่าอะไรนะครับ ไปเรื่องที่สองกันนะครับ จากแคลร์นะครับนะเป็นคนเขียน แคลร์บอกว่า I am very superstitious and have always been very careful นะครับ ฉันเองนั้นเป็นคนเชื่อเรื่องโชคลางเป็นอย่างมากเลยนะครับ and have always been very careful และฉันก็ระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา So you can imagine how I felt when my umbrella popped open in the store. ดังนั้นนะครับ เพื่อนๆคงจะจินตนาการได้นะครับ ว่าฉันจะรู้สึกอย่างไรนะครับ เมื่ออยู่ๆร่มในบ้านในร้านของฉันเปิดเออเปิดหรือว่ากางนะครับตัวทีครับแหมใช้คำว่าเปิด pop open นะครับ ร่มกางขึ้นมานะครับในร้านนะครับ I started to panic ฉันเริ่มตกใจกลัวแล้วนะครับนะกลัวว่าจะเกิดเหตุลางร้ายขึ้นมา Knock over a display and broke a vase หลังจากนั้นจริงๆด้วยนะครับนะ ฉันเดินไปชนกับของที่ display หรือว่าที่แสดงเอาไว้นะครับ แล้วไปชนเอาแจกันแตกเลยนะครับ Then หลังจากนั้นนะครับ I went outside ฉันเดินออกไปข้างนอก It started to rain and the umbrella refused to open ฝนก็ตกมาจริงๆด้วยนะครับ แล้วบังเอิญมันประจบกันอะไรเช่นนั้น ร่มก็กางไม่ออกนะครับ ไม่รู้เพราะอะไร refuse to open นะครับ ปฏิเสธที่จะเปิดก็คือกางร่มไม่ออก I got soaked นะครับ ในที่สุดฉันก็เปียกปอนไปทั้งตัวเลย เพราะฝนตกและร่มกางไม่ออก ไม่รู้โชคลางหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือร่มขึ้นสนิมกางไม่ออกก็ว่ากันไป I have been wearing a raincoat since then. หลังจากนั้นฉันก็ซื้อเสื้อกันฝนเลยนะครับ เพราะร่มไม่ไว้ใจแล้วนะครับนะ อยู่ๆมันก็กางไม่ออก What a terrible experience. มันเป็นประสบการณ์ที่แสนแย่อะไรเช่นนั้นนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของคุณครูอภินันท์นะครับนะนักเรียนลองดูนะครับเห็นไหมครับ แปลไว้ก่อนกับแปลสดๆตอนนี้อาจจะไม่เหมือนกันซะเลยทีเดียวเห็นไหมครับนะ บอกแล้วว่าสำนวนการแปลของแต่ละคนนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องต่อไปนะครับ เขียนโดยซอรี่นะครับ ซอรี่บอกว่า I don't really take much notice of a lot of superstitions นะครับ ส่วนฉันเองนั้นฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อนะครับ เรื่องโชคชะตามากเท่าไหร่นะครับนะ แปลว่าอย่างนั้น But แต่ว่า I have noticed some come true. แต่ฉันก็เคยสังเกตนะว่าบางอย่างที่เขากล่าวมาเนี่ยมันกลายเป็นจริงด้วยนะครับ เพราะว่า one time ครั้งหนึ่งนะครับ I was on my way to my brother house ฉันกำลังเดินทางไปหาพี่ชายหรือน้องชายของฉันอยู่ในระหว่างเดินทางนั้นนะครับ and I walk under a workman ladder ฉันไปเดินลอดใต้บันไดที่คนงานกำลังทำงานกันอยู่ Second later แล้วหลังจากนั้นอีกไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับนะ I slipped and nearly broke my ankle ฉันลื่นล้มทันทีเลยแล้วเจ้ากรรมนะครับ ข้อเท้าก็เกือบจะแตกด้วยนะครับนะ Ever since ตั้งแต่นั้นมานะครับ I haven't walked anywhere near a ladder just in case หลังจากนั้นฉันกลัวเลยนะครับนะไม่กล้าเข้าไปเดินใกล้บันไดอีกเลยนะครับ มันเป็น just in case ก็คือมันเป็นบทเรียนเลยนะครับนะ เป็นบทเรียนเลยคุณครูแปลว่าเป็นบทเรียนไปเลยนะครับนะ คือมันเป็นเคสตัวอย่างที่ต่อไปจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วนะครับ จากคนไม่เชื่อนะครับ กลายเป็นคนเชื่อขึ้นมา เอาไปต่ออีกเรื่องหนึ่งครับผม นั่นก็คือจากทอมนะครับ ทอมบอกว่า I have been riding a bicycle since I was five ฉันปั่นจักรยานตั้งแต่ฉันอายุห้าขวบนะครับ and I I have only had an accident และฉันก็มีประสบอุบัติเหตุ ฉันเคยได้รับฉันเคยประสบอุบัติเหตุแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับนะ นั่นก็คือ a black cat suddenly ran in front of my bike ก็คือวันหนึ่งที่ฉันกำลังปั่นจักรยานอยู่นั้น มีแมวสีดำตัวหนึ่งนะครับ วิ่งตัดหน้าทันที Not wanting to hit it ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะชนมันเลยนะ I brake hard ฉันเบรกอย่างแรงเลยนะครับนะ I brake hard Flew into the air ทันใดนั่นเองนะครับ flew ก็คือบินนะครับ บินล่องลอยไปในอากาศอะไรบินครับ คือทั้งรถจักรยานทั้งตัวฉันเองนะครับ เบรกทีเดียวหัวทิ่มเลยนะครับ ไม่รู้ไปเบรกเอาล้อหน้าหรือเปล่านะครับนะใส่มุกตลกไปบ้าง ถ้าคนที่เคยปั่นจักรยานนะครับ อยู่ๆเบรกล้อหน้าอย่างเดียวล้อหลังไม่เบรกนี่หกเขมรตีลังกาหลายตลบเลยนะครับ Then และแล้ว bang my head on the ground นะครับ ตกลงมาหัวทิ่มดินนะครับนะ Bang my head on the ground. I went to hospital and had five stitches นะครับ และแล้วฉันไปโรงพยาบาลนะครับ โดนเย็บไปห้าเข็มนะครับนะ ดีนะครับ หัวไม่ไปทิ่มบนก้อนหินนะครับนะ How unlucky can you be? แล้วคุณเคยโชคไม่ดีอย่างนี้เหมือนฉันหรือเปล่านะครับ แปลว่าอย่างนั้น I have always thought ฉันก็พยายามคิดอยู่นะว่า cat color was a coincidence นะครับ เอ๊แมวสีดำกับสีของแมวมันจะมีผลหรือเปล่านะครับกำลังนั่งคิดเขาบอกว่าถ้าแมวสีดำตัดหน้า แต่ถ้าเกิดแมวสีขาวแมวสีอื่นตัดหน้าน่าจะจะไม่เป็นไรหรือเปล่านะครับ มันเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับ coincidence นะครับ แล้วก็ตบท้ายว่า but maybe it wasn't นะครับ เออแต่ไม่เป็นไรเหอะนะครับ ไหนๆมันก็ แต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะอ่าคือนั่งคิดอย่างนั้น มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ มันบังเอิญหรือเปล่านะครับ แมวสีบังเอิญมันเป็นแมวตัวสีดำพอดี คือแมวสีไหนมันก็เหมือนกันเลยนะ อะไรประมาณนั้น เป็นว่าหน้าที่ สี่สิบ ก็จบนะครับ วันนี้คุณครู